สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็พบบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง วันนี้ครับบ่าวสัญญาสวัสดี ยามมื้อเช้าครับพี่น้องกับบรรยากาศ หลังบ้านนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มีบ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินเมนูง่ายๆครับพี่น้อง ครับเจ่วปูครับพี่น้องนะครับปนปูหินครับพี่น้องบ่เป็นปูนานะครับ ปูหินครับนี่ครับ ปูหินปูเข้านะครับพี่น้องครับ ปูหินครับพี่น้อง <laughs> กับลวกผักครับพี่น้องเอ้ย ลวกผักกูดผักน้ำเฮานี่นะครับ มาเด้อครับ มาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาก่อนต้องไปเฮ็ดเวียกครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับ ป่นปูครับนะแซ่บครับพี่น้อง ลองด้วยครับ เจ่วปูหินครับ ปูหินนะครับ มันเป็นปูนาครับพี่น้อง ครับ มีมันไปได้ครับตัวเนี้ย ตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ด้วยครับ นะครับ มันเรื่องเลยครับ การกินปูทุกคึกวิธีครับพี่น้องเลย <laughs> อย่าใส่ครับพี่น้อง อย่าใส่ครับ เหนียวจ้ำเลยครับพี่น้อง จ้ำมันนะครับ นี่ครับ แซ่บครับพี่น้อง มันนะครับพี่น้อง อย่างหวยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำครับ นี่ครับพี่น้อง เฮ้ย
เอาไปดุกดิกอ่ะ
เขาก็มีครับพี่น้องขึ้นเห็นไหมครับพี่น้องเลย เขาก็มีไส้กินครับครับ ผักไส้ครับ สัตว์เลยครับพี่น้อง เข้ากันครับพี่น้อง เป็นเมียครับพี่น้องตัวเนี้ยลองดูครับมันบ่ครับ มันครับพี่น้อง หูนั่นนี่บ่ค่อยมันปานไหนครับพี่น้องเอ้ย ครับ เกี่ยใส่ครับพี่น้อง โอ้ยเอ้ยครับ <laughs> เจ้าปูหินครับเลยเทพครับ มันครับตัวที่บ่าวสัญญาเอากระดองมาเจียวนะครับพี่น้อง เอาเนื้อมาเจียว อย่าไทยครับพี่น้อง เดี๋ยวจำครับ สดเลย ครับ แซ่บครับพี่น้อง ก็คือปูยามนี้บ่ค่อยมันปานใดครับ อ้าโถ คุยเลยครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง เมนูนี้ก็เลยพี่น้องเลย นี่ครับ เจ่วปูครับ บ่าวสัญญาก็อิ่มแล้วครับ คลิปนี้บ่าวสัญญาก็มันได้นะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวสัญญากับเมนูอันบ้านเฮานะครับ ฝากพี่ตอนน้องกับเมนูครับ เจ่วปูหินครับพี่น้อง มันปูนานะครับ ฝากพี่ตอนน้องครับ มักไลค์ถูกใจก็แชร์ครับพี่น้อง กดติดตามบ่าวสัญญานะครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ให้ชมคลิปนี้ก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ